โอ้ยเบามากเลยอ่ะมาเดี๋ยวฉันช่วย ไป
เฮ้ย ร้อนจริงๆเลย เฮ้ย เยลลี่ลูกตากินไม่หมดอีกแล้ว ทำไมต้องมาทิ้งอยู่เรื่อยเลยเนี่ยซื้อมาเปลืองเงินเปลืองทองเนี่ยโอ้แย่จริงเลยอ่ะทิ้งแล้วกันนะกินไม่ได้ ไปดีกว่า
เฮ้ย ใครเอาเยลลี่ลูกตามาทิ้งเนี่ย วู้ฮู้ กลับบ้านดีกว่า
ทางสะดวก พี่ชาร์ปมาเร็วมานี่เร็ว ตามมา เฮ้ยอ๋อ เดี๋ยวผมไปต้นตรงนู้นก่อนพี่รอตรงนี้นะ ทางสะดวกพี่ชาร์ปตามมา
ดูให้ดีก่อนนะลุงคนนั้นน่ะมาหรือเปล่า
แน่นอนอยู่แล้วสิพี่ผมก็ต้องดูให้ดีอยู่แล้วแหละก็รอบที่แล้วอ่ะผมหัวแตกนี่
ไปเก็บมา
เฮ้ยแต่วันนี้เหมือนไม่มีใครเลยพี่ ทางสะดวกเราไปเล่นกันดีกว่าพี่ เฮ้ยพี่ช้าง
ฮะ
ทำไมชิงช้ามันไกวเองอะพี่ ไม่ต้องมีผีแน่เลยอะ
โอ้โดไร้สาระน่ะอาจจะมีคนมาเล่นมาก่อนก็ได้ เออ
พี่ชาร์ป แล้วนี้มันบันไดอะไรอ่ะพี่
ลองปีนดูสิ เออเออจะได้รู้เออไปเลยไปเลย เออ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  สูงเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปเร็วเร็ว
อ๋อ พี่ชาร์ป มันเป็นบันไดไว้ขึ้นมาตรงนี้ไง
เออ
มามาพี่ชาร์ปมามา
ไม่กล้าขึ้นน่ะ
ว้ายเด็กขี้เงนนี่หว่าว้ายว้ายเปิดแหกบ่าว้ายว้าย
ได้
เฮ้ยไปเร็วดิ เร็วๆพี่ชาร์ป เร็วสิเร็วๆผมรอนานแล้วเนี่ย เจ๊ถึงแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วโอ้ มามาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมา เอ๊ะผมไปก่อนนะพี่ชาร์ป โอ้
รอด้วยรอด้วย โอ้ โอ้ โอ้ยร้อน
สนุกว่ะ
ร้อน
ไปเล่นต่อดีกว่า เฮ้ยพี่ชาร์ปผมอยากเล่นชิงช้าพี่กวนชิงช้าให้ผมหน่อยนะ
ฮะ อ่า เอาเลยพี่ โอ้โห
โอ้
เป็นไงบ้างแรงว่าเอา
โอ้ยแรงมากเลยพี่สนุกมากเลย
ไอ้
เอ้ย เอ้ย พี่ชาร์ปพี่ชาร์ปพี่ชาร์ปเล่นด้วยกันดิเร็วเร็วเร็วแล้วนั่งเนี่ย อ้าว
เฮ้ย เฮ้ยเสียงดังจริงเลย ไม่ชอบเลยเล่นในถิ่นของฉัน เฮ้ยมันต้องสั่งสอนซะหน่อยแล้วแล้วยังไม่เข็ดใช่ไหมเฮ้ย แกจะเจอนี่ เจลลี่ลูกตาพิฆาต
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย พี่ชาร์ปพี่ปาอะไรใส่ผมเนี่ย
พี่ไม่ได้แกล้งอะไรเลย
ถ้าพี่จะเล่นพี่ก็เล่นดีๆดิอย่ามาแกล้งผมดิ
โอ้โอ้โอ้ย โจเล่นนี่ดีสิไม่เห็นต้องเป็นต้องเอาของมาปาใส่กันเลย
อะไรพี่ผมไม่ทำอะไรพี่เลยพี่มั่วละ
อืมทีหลังเดี๋ยวพี่จะไม่พามาเล่นอีกนะ
ผมนะหาเป็นคนพาพี่มา พี่จะเอายังไงฮะ
จะเอาไง
ทำไม
เอาไหม
ผมไม่ทำอะไรพี่เลยนะ
เล่นดีไม่ได้เหรอ
พี่แกล้งผมคน สมหน้าแกล้งผมก่อนอ่ะ เฮ้ย ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงเนี่ยเดี๋ยวบอกกลัวความสูงไง
ไรเดอร์คิกยา คิดจะสู้กับพี่อ่ะมันยังเร็วไป
พี่ชาร์ปผมยอมแพ้พี่แล้วครับพี่แข็งแกร่งจริงเลยอ่ะ เฮ้ยพี่ชาร์ป นายลุงนั่นนี่ เฮ้ย พี่ชาร์ปพี่แข็งแกร่งกว่าผมอ่ะพี่ไปล้างแค้นให้ผมเลยนะ
เฮ้ย
ไปไปเลยพี่
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเด็กๆหัวเป็นไงบ้างหายหรือยังฮะโอ้ยหายแล้วนี่ อยากกินเยลลี่ลูกตาใช่ไหม นี่ เดี๋ยวนายจะให้ลูกหนึ่ง คนมีลูกเดียวนะต้องแข่งกันเพื่อแย่งเยลลี่ลูกตาลูกนี้นะ ตามน้ามาตามน้ามานะตามมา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 เร็วๆตามมา ตามมาเลย ดูนะฮะนี่ นี่ฟังนะ ใครอะที่โยกชิงช้าเข้ามาใกล้เยลลี่ลูกตาไหมสุดอะและหยิบเยลลี่ลูกตาได้ล่ะเอาเยลลี่ลูกตาลูกนี้ไปเลย เอาเลยเด็กๆเร็ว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 เฮ้ยแทงอีกแทงอีกแทงอีกโอ้ยเบามากเลยอะมาเดี๋ยวฉันช่วยมา ไอ้ แกชนะแล้วนะเอาเยลลี่ลูกตาไปเลย
เออ หัวแตกอีกแล้ว พี่ชาร์ปยังจะเล่นอยู่อีกมาช่วยผมก่อน
เอาเอาโด โอ้โอ้ยขอโทษขอโทษ
โอ้โห
โดเป็นไรบ้างเปล่า
อ๋อ พี่ชาร์ปพาผมไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
โอ้ ยไปไปไปเร็วไปเร็ว
โอ้
เออ ไปไปโอ้ย
โห